สวัสดีนะคะ มาพบกับครัวหนูเปิ้ล วันฝนตกหนักๆเลย วันนี้พายุโนรูเข้านะคะ วันนี้เราทำต้มยำเห็ดรวมเห็ด3อย่างเนาะ ก็เป็นเจนะคะ ก็จะมีเครื่องต้มยำปกติเลย แล้วเราก็ใส่นี่ ลูกชิ้นเห็ดหอมลงไปนะคะ ลูกชิ้นเห็ดหอมของเรา แล้วเราก็ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ เห็ดที่เราล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ครัวหนูเปิ้ลครัวใหม่ทดสอบครัวนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเดือดเราก็จะใส่ผักชีใบเลื่อยกับน้ำมะนาวนะคะ เพราะว่าอันนี้เราปรุงรสชาติแล้ว ก็จะใส่ซีอิ๊วขาวเกลือน้ำตาล เนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นคนอเจนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อตอนเดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วนะคะ ต้มยำเห็ดของเรานะคะ เป็นเห็ดรวมมีออรินจิ เห็ดโคนญี่ปุ่น แล้วก็เห็ดฟางนะคะ เราก็ใส่ผักไปเลยค่ะ อันนี้เป็นผักชีใบเลื่อยนะคะ ใส่ผักไปเยอะๆ <laughs> ชอบกินผัก นี่ใส่ผักไปเลยนะคะ แล้วก็คน แล้วเดี๋ยวเราจะปิดไฟแล้วก็ค่อยใส่น้ำมะนาวนะคะ นี่ค่ะ โอ้เป็นฝ้า เป็นฝ้า นี่ค่ะ ที่ใส่พริกไปเยอะมากเลยนะ หายไปหมดแล้วพริก เสร็จแล้วนะคะ ต้มยำเห็ดรวมของเราเป็นเจนะคะ ทีนี้เราก็ปิดไฟเลย ปิดไฟแล้วเราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ เพิ่มความหอมกลมกล่อม นี่ <laughs> ต้มยำแบบเจเจนะคะ แล้วก็ชิมรสขั้นสุดท้าย โอเค ไปแล้วค่ะ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย